เลยนี่ไงมันละกู
ยิงมันยิงมันแซม
นี่ไงรู้จักไหมแซม
ถ้าผม
บาซูก้าไอ้สัตว์
ยิงมันเข้าไปอัดมันเข้าไปอัดมันไป แต่แรปอยู่ไหนวะแต่แรปมายิงมันดิ
โอ้เจอบอสฮัลโหลแป๊บนึง
บอสอะไร
ตาย
ฮะ
อีบอส
บอสอะไรอะ โอ้โหตรงบ้านนี่คือแบบ
เฮ้ย
บวกไททันกันมันเลยนะเนี่ย
ทำไมมันไม่มา
เกิดไททันข้างหลังเจอบอส
โอ้โห เฮ้ย
นั่นมันกอซิลล่าหรือเปล่าเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นกอซิลล่าแล้วล่ะเนี่ย
กอซิลล่าเลยเหรอ
เสาแล้วล่ะพี่
มันเป็นไททันนั่นแหละ
ไม่มีใครเปิดประตูลงมายิงบอส
แล้วมีกำแพงไหมครับไททันจะปีน
ยิงบอสไม่ได้ ยิงไม่ได้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเข้าไปบวกมันดีกว่าไททันตัวนี้
ยิงถึงมันเลยนะ ยิงบวกเนี่ย
เดี๋ยวผมไปบวกมันเอง
ผมว่างั้นแหละยิงไม่ถึงมัน
ยิงไม่ถึงเหรอ
ผมนี่
เดี๋ยว
บิน
ไม่ผมเจอบอส
โอ้โห ผมอยู่ใกล้มันมาก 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 ผมบินไม่ถึงว่ะ
ไป
ผมบินไม่ถึงข้างบนว่ะ
มันยืนไปแล้ว
ยืนดิเอ้ยยืนไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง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 ขึ้นดิขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยเจอแล้ว
นี่แน่
ได้แล้วได้แล้ว นี่แน่
ตุ้มดิตุ้มดิตุ้มดิ โอ้โหกว่าจะตุ้มได้
นี่แน่
แต่คนตีผม
มันวนรถแล้ว
มันวน ยิงดิเฮ้ยบาซูก้า
ยิงอยู่
ยิงอยู่
ยิง
มันทำไมมันเงียบไปอ่ะ
มันยิงไม่ถึงอ่ะ
ยิงถึงยิงถึง มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวผมจัดการให้พี่
ยิง
เอายิงไม่โดนอีกเฮ้ยหาสไนยาสลบมา สักคนนึง หาสไนยาสลบมาคนนึงเร็ว
ใครจะใช้ผมยิงบาซูก้าอยู่
เฮ้ยไปยูซุรุไปเอาสไนยาสลบมาไป แซมก็ได้ในตัว
แซมดีกว่า
มันปีนพี่มันปีน
เดี๋ยว
ผมยิงตูดมันอยู่ผมยิง
แล้วจะยิงถึงไหมเนี่ย
ไอคนที่อยู่บ้านก็ไม่ไปเอา ไอกูบูอยู่ข้างหน้า
แบงค์อยู่ไหนวะแบงค์อะ
ผมโดน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
แบงค์เร็ว
ครับครับ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ใจเย็นนะพี่
ผมโดน
ไอสัตว์เอ้ยไอพวกนี้มันต้องเจอแบบยิงจ่อจ่อ นี่แหละยิงจ่อจ่อ ยิงจ่อจ่อโอ้ยกูบักกูอยู่ใต้ตีนมันโอ้โห
สนั่นเด็ก
ยิงไข่มันถ้าสลบง่ายมันจะจูบ
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหมันเอาหางปัด มันเอาหางปัดผมว่ะ เอาหางปัดหัวได้ยิงไข่จัดให้
ยิงไข่ปุ๊บมันจะจุกแล้วมันจะสลบเลย
โอ้ยิงไข่
โอเค
เฮ้ยตัวนี้ตัวเมียว่ะ
โอ้ยโอ้ยมันเหยียบผม นี่ ยิงไข่ ยิงไข่
ตัวเมีย
มันไม่มีไข่
มันไม่มีไข่เนี่ยทำไงอ่ะ
โอ้โหโดนกระทืบ
โอ้โห
ป้อมปืนนี่
แล้วนี่ damage 700
เอาปืนนะไม่ได้เอาบาซูก้าลงมายิงเลย
ปืนยิงไม่ถึง
บาซูก้าบาซูก้าเลยปืนมันยิงไม่ถึง โอ้ยมันจะเอามันจะเอามันจะเอาโอ้โห
บาซูก้า
ดีนะหลบทัน
ก็ไปเอามาใหม่สิ
กลับบ้านแป๊บนึง
ยูสุรุทำประโยชน์หน่อยเพื่อน
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว
ปล่อย
ปล่อยเข้าไม่ได้บ้านพังเลยเลย
กูจะเอาของ
โอ้หางมันปัดโอ้โห
หมดเกลี้ยงแล้วพี่
ปืนพังปืนพัง
กูจะเอาของก่อนอย่าเพิ่งให้กูตาย
เป็นไททัน
เด็กรับเด็กรับ เด็กรับ คุณเอาปืนมาให้ผมกระบอกหนึ่ง snipe อ่ะปืน snipe อ่ะ
ในที่ผมในที่ผม
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณอ๋อแป๊บนึงยังไม่พังยังไม่พัง
เฮ้ยพี่ป้อมปืนใช้ได้แล้ว
เออเนี่ย
มัน
อยู่ในระยะ
ป้อมปืนน่ะยิงเลย
โอ้โหป้อมปืนกูพัง
เฮ้ยทำไมมันเงียบไปอ่ะไม่มีใครทำ damage มันหน่อยเหรอโอ้โหหางมันโอ้ยมันจะฟาดกูมันจะฟาดกูแล้ว โอ้โห
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
แบงค์เร็วๆแบงค์มาช่วยแบงค์ เร็วๆเร็วๆใครมีปืนอ่ะช่วยเลย
ผมยิงผมขึ้นป้อมปืน
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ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 ยิงมันไป
ยิง
เออยิงมันไปโอ้โห นี่มันเวลเท่าไหร่วะไอ้สัตว์เอ้ย
150ครับผม
อะไรนะ
เอง
150
นี่มึงใช้คำว่าเองเหรอ
150
รถอันเก้าสามตัว
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สู้ได้สู้ได้
เฮ้ยดีดีดีหัวมันติดหัวมันติดมันโอ้โอ้โอ้หางมันปัดหางมันปัด
ผมไม่ติดอยู่ตรงประตู
มันโอ้โหโอ้โห ผมอยู่ใกล้มันมากอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแรงอะไร
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้วตามตามตาม
ผมที่ประตูหน่อย
เออยิงมันไปยิงมันเข้าไปเอาบาซูก้ามาเอาบาซูก้าตามมาเลย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ใครอยู่ป้อมปืนอะเอาบาซูก้าตามมา ยิงไม่ได้แล้วเฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเลือดมันเต็มตัวเลย
มาแล้วสองกระบอก
มาเลยมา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 
ยิงหัวยิงหัว
เออเชี่ยมันมา อะไรนะคุณอ๋องโอ้โห โอ้โห ฉากนี้แม่งบูมาก ฉากนี้มันบูมากเฮ้ยมันกระทืบโอ้โหบ้านบ้านกูบ้านกู บ้านกูบ้านกู บ้านโอ้โหโอ้โหเหี้ยเหยียบบ้านมึงเหยียบบ้านกู มึงเหยียบบ้านกู
โอ้โหกระทืบทีเดียวแม่งเกาะกูแตก
โอ้ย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  มันจะเอามันเล็งผมว่ะมันจะเอาผมว่ะ
ขี้ผมไหลกระจายเลย
คุณ
เหมือนกันเหมือนกันเจ็บเจ็บขี้ไหล โอ้ยมันจะเอาผมว่ะ มันจะโอ้มันโกรธมันโกรธมันโกรธจริงมันโกรธจริงจัง ปืนยิงไม่ได้ ปืนยิงไม่ได้ นี่แหละ ว่า ไม่ไหวแล้วมันจะเอาโอ้ยมันจะเอาผมว่ะ มันจะเอาผมมันจะเอาผม โอ้ยบ้านกูบ้านกู ไอ้ไทยถวยหัวขั้นบ้านกู บ้านกู โอ้ยแม่งไอ้เชี่ยแม่งเอากูจริงด้วยมันเอากูเชี่ยแม่งเอากูมันเอากู
โดนกระทืบ
โอ้ กูไม่โอ้ยเหี้ยกูไม่ทำอะไรมึง กูไม่ทำอะไรมึง มันไปก่อนแล้วมันจะเต็มคลาดปากได้เพื่อน โอ้ยเพื่อนโอ้โห มันเอาผมมันเอาผมเนี่ยมันเอาผมเลยอ่ะมันกระทืบผมคนเดียวเลยอ่ะไม่เอาคนอื่นเลยอ่ะ
ที่ไหลกระจายเลยคุณไม่น่ามาหาผมเลย
นี่มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ต้องยิงหัวครับยิงให้มันสลบครับ
โอ้แล้วยิงกับตัว
ยิงหัวเหรอ
โอ้ยิงยาก
ต้องยิงหัวเหรอ
เฮ้ยผมโดน
แล้วไอ้ปืนยาสลบอ่ะยิงตรงไหน
ยิงตัวได้ครับ
อ๋อยาสลบยิงตัวได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ไอ้บาซูก้าคือต้องยิงหัวใช่ไหม
ใช่
หน้าที่พวกมึงเลยละกันอย่างนั้นอ่ะ นี่นะกูยิงไข่อย่างเดียวยิงไข่ตามแบงค์บอก
ใช่ยิงไข่ต้องเน้นไข่ครับ
ลงก็บ้า
โอ้ยเชี่ยแม่งมาแม่งมา
ล้ม
โอ้ยเชี่ย
บ้านกูล้มแล้วเนี่ย
โอ้บ้านนี่เละเป็นขี้เลย
บาซูก้าพัง
ไม่ยิงยากชิบหาย
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเลือดมันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
อันจริงเอาตรงๆแล้วยิงหัวยิงยากมาก
อะไร รันตายแล้วเหรอ
ถล่มป้อมปืนข้างบนเลย
เกิดเตียงเกิดเตียงเลย
โอ้โห
เกิดเตียงนั้นเกิดเตียง
พลอย
ผมยังไม่ตาย
ยากกว่าหัว
อ๋อสลบเฉยๆ ตอนนี้มันจะหนีไปหน้าบ้านนะมันเล็งบ้านเรานะเนี่ย
กระทืบผมด้วยเนี่ย เลือดมันจะหมดแล้วนะ
เลือดจะหมดแล้วเหรอ ยิงอีกยิงอีก
ตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยจะตายแล้วนะคุณ
อัดหัวอัดหัวอัดหัวยิงอัดหัวยิงอัดหัว
ว่าตาย
ปืนยาสลบอยู่ไหนวะ
นั่นแหละผมว่าตายก่อนแน่เลย
เอางั้นเอาปืนยาสลบยิงมันไปเรื่อยๆดีกว่า
มันอยู่ไหนอะปืนยาสลบอะ
อยู่ใน
1976เองฮะ
โอ้แล้วยิงดอกยิงกันดอกละ700
แต่ผมจะการให้พี่ป้อมปืนยังพอใช้การได้อยู่
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว เอายาสลบ
อาวุธตายการครับ
เอายาสลบยิงมัน ก่อนที่มันจะตาย
ลูกดอกอยู่ตู้ไหนวะหาไม่เจอแล้วเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวโอ้โหมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปตรงจมูกมันผมจะเอายาสลบยัดจมูกมัน มันตายไวกว่าเอ้ยมันน่าจะสลบไวกว่าที่เรายิง
ไอ้ลูกปืนอยู่ไหน
มันทำอย่างนั้นได้ด้วยวะ
ลูกปืนเป็นลูกดอก
เอามันตายโอ้โหมันตาย
ตายยิงนะครับเนี่ย
เอาตายโอ้โห
ตาย
มันตาย
ตายอ่ะ
โอ้โหเราอุตส่าห์บู๊กับมันมาตั้งนานว่าจะจับซะหน่อย เอาไงดีวะเนี่ยแม่งตาย
ต้องบินหาอีกอ่ะ
ต้องไปล่อมันมา
เออล่อ
เดี๋ยวไปล่อ
ล่อยังไงนะติ๊บ
เอางั้น
ล่อยังไงคุณติ๊บ
อะไร
แต่ว่าเด็กแรปลูกกระสุน
ล่ออะไรเป็นอะไรเนี่ย
แต่หมายถึงล่อไททัน
อ๋อล่อไททันมาโอเค เดี๋ยวเราไปล่อมาอีกตัว
จ้าครับมาแล้วครับเนี่ย
อะไรนะฮะมาถึงแล้วเหรอ
อย่ามาอะไรเร็วๆ
มาถึงแล้วใช่ไหมไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันเป็นหน้าบ้านกันหน้าบ้าน
พร้อมทุกคนพร้อมทุกคนพร้อม
หน้าบ้าน
เดี๋ยวปิด night vision ก่อน
ได้ปะวะ
เดี๋ยวต้องปิด night vision ก่อนเอ้ยเห็นแล้ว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 
ยิงมันเด
ไปดิอ่อนมาแล้วครับไม่ละเปิดตัวยังรอผมเห็นมันผมเห็นมันเอาเลย
ปืนแตก
มา
ไอ้เหี้ยเออ
นี่ทำไมมันบินอยู่แล้วบาซูก้ามันไม่แม่นเหรอวะ
ไม่แม่นไม่แม่นฮะ
ยิงตัวมันผมมีโปเกมอนบอลแต่ต้องยิงให้มันอ่อนแรงก่อนอะให้มันใกล้ตายอะให้มันเจ็บๆโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่ไหมเหมือนโปเกมอน
เออใช่เหมือนโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวไอ้นี่มันอัลฟาอะไรเนี่ยบีบมะนาวข้างงูผมตายไอ้บวยเดี๋ยว
เฮ้ยยิงไข่ยิงไข่เว้ยยิงไข่อ่อนแรงง่ายเว้ย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวผมยิง จ่อเลย นี่ผมยืนบนหลังมัน ยิงอัดไข่เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย
โหพี่กระสุนไม่มียิงไม่ได้
เดี๋ยว
ผมก็ไปเอากระสุน
ยิงอัดไข่ยิงอัดไข่ นี่แหละอัดไข่ร้อย
คนที่แม่งอยากกับไอรอนแมน
โอ้โห168แทบไม่เจ็บ
คุณติ๊บคุณติ๊บผมถึงหัวแล้วคุณติ๊บ
ไหนไหนไหน
จมูกมันก่อน
ไหนเดี๋ยวผมไปที่หัวด้วย
ผมหารูจมูกไม่เจอคุณติ๊บ
นี่มึงยังจะเอา
ยัดมันไม่ได้
ยังจะเอายาสลบยัดใส่จมูกอยู่เหรอ
แน่นอน
เดี๋ยวผมช่วยพี่
มันติดแล้วมันติดแล้ว มันน่าจะนิ่งอยู่ตรงนี้มั้ง
โอ้โหนี่ยิงโดนบ้านอย่างเดียวเลยว่ะผมอ่ะ
อย่าอะไรลัน โอ้โห ลันตัวมึง นี่ เฮ้ยลันแม่งยิงแรงว่ะ400 400 400เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห เออยิงไปลันยิงไป มันจะตายยังเนี่ย
มันน้อยแล้วเลยเป็น30,000แล้วฮะเล่นเป็น30,000แล้วครับ
30,000
30,000นี่น้อยแล้วเหรอ
30,000นี่ร้อยแล้วเหรอ
น้อยแล้วนะฮะ
คือตอนหน้าผมมันน้อยพี่
อ่ะเดี๋ยวหยุดยิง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 
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ปั๊บฆ่าเลือกตายนี่แน่
หายไปไหนอะ
หายไปแล้ว ผมเอาโปเกมอนบอลจับมัน
เดี๋ยวทำไมผมบินไม่ได้
เฮ้ยมีโปเกมอนด้วยเหรอ
ชุดแตกนะ
มีโปเกมอน
ไหนผม
ไหนวะ นี่ไง ในที่สุดข้าก็จะได้ครอบครองไททัน
แต่ว่าอ๋ออยู่นี่
นี่ไง เหลืองนี่ไงนี่ไงนี่ไง
หยิบหยิบหยิบ
ไหนวะ
หยิบเดี๋ยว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 ผมพยายามหยิบ อ๋อ นี่ไง ผมหยิบได้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย ผมหยิบได้แล้ว เฮ้ย พวกเราเราได้ไททันแล้วเว้ย พวกเรา
อะไรเนี่ย
เราได้ไททันแล้ว
ไหนอะผมอยากเห็นอะ
มาหลังบ้าน มาหลังบ้าน
ผมวิ่งไปเอา
ปิด night vision ก่อน
โอ้กูนี่ขี้รัวๆเลย
มา
ใครเขายิงกูวะ
มาหลังบ้าน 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 ในที่สุดเราก็ได้ไททันแล้ว
ทุกคนครับบินกัน รอผมด้วย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านทุกคนหลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ชุดแตกไม่มี
หลังบ้าน ยูซุรุนี่ดูนะ เราจะทำพิธีกรรมการปลดปล่อยไททัน
พิธีอัญเชิญ
อัญเชิญไททันอัญเชิญไททัน
คุณต้องมีการอัญเชิญด้วย
อัญเชิญด้วยเหรอ แล้วใส่ซองกันยังอะทุกคนอะฮะ
มันต้องบูชายันก่อนเปล่า
บูชายันยังไงเฮ้ซามูซามูเฮ
บูชายันด้วยศพไปไหนแล้ววะ
ผมจะปล่อยนะผมปล่อยนะผมปล่อยตรงนี้เลยนะ
ไหนอะ
เล็ง
ป้าบ
ป้าบ
เย็ดเค เป็นไง สุดยอดนี่แหละไททันเรา
ตัวใหญ่อะ
เฮ้ยอย่ายิงมันอย่ายิงมัน
อ่านเราอ่านที่เราทำไว้อยู่ไหนอ่าน
เดี๋ยวหาแป๊บนึงฮะ
ผมบินหารูจมูกมันไม่เจอผมจะเอายัดจมูกมันน่ะ
คุณลองเนี่ยมันเป็นของเราแล้วมันไม่ทำอะไรแล้วละ คุณเอา
หน้ามันดูซื่อบื้อมาก
ทำไมมันเดินอ่ะ
อ๋อมันตามผม
จะเหยียบผมเนี่ยแหละ
อ๋อ
มันตามผม
ดูโง่ๆเนาะว่าไหม
ไหนวะไหนดูหน้ามันหน่อย
โง่มากเลยไททัน
หน้าตาดูโง่
ขอดูหน้าตามันชัดๆหน่อยสิ
ใครได้อุ้มผมบินหน่อยพี่
มันอุ้มไงวะล่ะ
หน้าตามันเหมือนปลาดุก
เหมือนปลาไหลอ่ะ
คุณออกไหนอ่านมันนะ
นี่ครับนี่ฮะ
น่าสงสารเลือดเต็มตัวเลย
เราก็ไปทำมันได้ คุณอ่องเอาแว่นขยายส่องมันเย็ดเค
มีองค์มีอาน
เย็ดเค
ขี่เลย
ขี่เลยขี่ไททันขี่ไททัน
สร้าง
โอ้โหกว่าจะทำได้
สร้างบ้านวันนี้ได้ฮะ
โอ้โห กว่าจะจับได้เปลี่ยนชื่อก่อน ไททันไททัน เทพซ่า
คุณสตีฟครับผมว่าคุณสตีฟเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ
ทำไมครับ
ว่ามันเดินเลยระยะคุณสตีฟเปลี่ยนชื่อไป
เฮ้ยได้แล้วนี่ไงนี่ไงไททันเทพซ่านี่ไง นี่เราได้ไททันเทพซ่าแล้วเว้ย
โอ้โหคนบังคับไททันแม่ง
ใครขี่
คนเป็นโปลิโอ
ใครขี่ไททันอย่าบอกว่าลันลันโดเช่
เดี๋ยว
ลันขี่ไททันเหรอ
เหมือนคนเป็นโปลิโอ
ตกมาก็จะตายแล้ว
ผมขอขี่บ้างดิลันพี่ขอขี่หน่อย
เอาเลยพี่ผมเฮ้ยข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
มันต้องขี่ตรงเท้ามันเปล่าวะ
พื้น
มันต้องขี่ตรงเท้ามันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ตรงคอมันก็ได้ครับ
เฮ้ยนี่ไง แล้วมึงจะขี่ไปไหนเนี่ยโอ้โหถอยหลังโคตรช้า
ผมว่าคุณเดินม้วนดีกว่าไหม
ไปทัวร์
เหมือนขับรถ10 ล้อ
เรา ทัวร์ไททันทัวร์ไททันเอาละครับวันนี้นะครับ เราจะพาทัวร์ไททัน
โอ้ คุณมันขับโอ๊ย
เราจะพาทัวร์ไททัน
ใครตาย
เราตีได้ไหม
แต่มันไม่ได้เยอะนะ
เราจะลองไปตีตัวข้างหน้า ไป
โดนบอสตีตายแล้วไททัน
ไททันนี่มันเลือดเท่าไหร่
ตอนนี้เลือดมันไม่เต็มนะครับ
ผมรู้แล้ว
ต้องเอาแว่นขยายอะส่องดูเลือดมันอะ อ้าวบวกเปล่าบวกเปล่าศาสตร์บวกเปล่า
มีอยู่2 3 2 3
บวกเปล่า ไม่มึงบวกเปล่า มึงบวกเปล่า
ไอ้คุณต้องสู้ตัวคอยาวไว้คุณตี
ได้จัดให้ คอยาวเหรอฮะ คอยาวเหรอ
โอ้ตายได้ไงวะเนี่ย
มึงบวกเปล่า มึงบวกไม่โดนไม่โดน โอ้ย
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยไททันตาย
อ้าวเรียบร้อยจ้า
เอ้า
จับตั้ง
บอกแล้วว่าระวังไททันตาย
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว กว่าจะลากมาได้กว่าจะทำอานกว่าจะทำกระสุนกว่าจะโอ้ยเฮ้ย
ปิดคอมแล้วนะ
โอ้ย
แล้วนะ ฮัลโหล ผมไปแล้วนะปิด
แล้วนี่เหนื่อยมา
คอมแล้วนะ
2-3 วันนี่คืออะไรวะเนี่ย